1
1
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
ថ្លៃប៉ុន្មាន
ราคาเท่าไหร่
ចុះបន្តិចបានទេ
ลดหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปของเรา
มาพูดภาษาเขมรกันเถอะ
มาพูดภาษาเขมรกันเถอะ
วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเพื่อนๆ คะ เรากำลังจะไปช้อปปิ้งกันเพื่อเตรียมตัวไปบ้านมูนี่กันค่ะ
นี่รายการผมจดมาแล้วด้วย
ก็ไม่เห็นเป็นเท่าไหร่เลยนี่ โหย รายการยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้ มีเงินกี่หมื่นคะคุณ
กี่หมื่น
โอเค งั้นวันนี้เรามาชวนเพื่อนๆ พูดถึงเรื่องค่าเงินไทยเขมรแล้วก็นับเลขกันดีไหม
ได้ครับผม
ไปกันเลยค่ะ
พูดเขมรไม่ยาก ลองดิ
มานับเลขกัน
មកររាប់លេខ
1
1
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10 មកររាប់លេខ
เมาส์ปรวบเล็ก
1
มวย
2
ปี
3
ใบ
4
บวน
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10 20
20
30
30
40
40
50
50
60
60
70
70
80
80
90
90 20
20
30
30
40
40
50
50
60
60
70
70
80
80
90
90 100
100
พัน
ពាន់
หมื่น
ម៉ឺន
แสน
សែន
ล้าน
លាន រយ
ร้อย
ពាន់
ពាន់
ម៉ឺន
หมื่น
សែន
แสน
លាន
เหรียญ เราไปซื้อของกัน
យើងទៅទិញអីវ៉ាន់
เสื้อราคาเท่าไหร่
អាវថ្លៃប៉ុន្មាន
ลดหน่อยได้ไหม
ចុះបន្តិចបានទេ
ดีจัง ได้ของไม่แพง
ល្អណាស់ បានអីវ៉ាន់ធូរថ្លៃយើងទៅទិញអីវ៉ាន់
យើងទៅទិញអីវ៉ាន់
អាវថ្លៃប៉ុន្មាន
អាវថ្លៃប៉ុន្មាន
ចុះបន្តិចបានទេ
ចុះបន្តិចបានទេ
ល្អណាស់ បានអីវ៉ាន់ធូរថ្លៃ
ល្អណាស់បានអីវ៉ាន់ធូរថ្លៃ เมื่อกี้ตอนเรานับเลขกัน พี่สังเกตว่ามีเคล็ดลับการจำง่ายๆอยู่ เดี๋ยวให้ครูป้อมทวนให้เพื่อนๆฟังดีกว่าไหม
ดีครับ
ไปพบกับครูป้อมกันเลยค่ะ
อ่านออกเขียนได้
เราจะไปซื้อของกัน มีวลีที่เราต้องใช้กันบ่อยๆ ดูคำนี้สิคะ ทะไลป่อนมานนะคะ วิธีเขียนทะไลป่อนมาน ทอเจิงโลอยู่ข้างล่าง แล้วก็สระไอ ทะไลนะคะ ส่วนคำว่าป่อนมานนะคะ เห็นตัวบอใส่เครื่องหมายฟันหนูเข้าไปทำให้เปลี่ยนเสียงบอเป็นปอนะคะ แล้วคำว่าป่อนเสียงเป็นสระโอใช่ไหมคะ เขาก็เลยใส่ปอ สำหรับปี แล้วก็ใส่สระโออยู่ข้างล่างนะคะ ตัวโนสะกด ปอโอนอปนนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวเจิง เจิงโมสระอาโนทะไลป่อนมานแปลว่า ราคาเท่าไหร่นะคะ ใช้เป็นคำพูดติดปากเลย เวลาไปเจอสินค้าตัวไหนตัวไหนก็ถามว่าทะไลป่อนมานนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งซึ่งค่อนข้างยากสำหรับพวกเราที่เริ่มเรียนภาษาขแมร์ใหม่ๆนะคะ คือเรื่องตัวเลข ลองดูบนกระดานสิคะ เห็นว่าเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 มวย ปี เบย บวน ปรำ อันนี้เรียกแบบขแมร์นะคะ แล้วพอถึง6ถึง10ล่ะ เขาก็ใช้วิธีเอา 5 มากระทบ 1 5 มากระทบ 2 5 มากระทบ 3 กลายเป็นประมวย ประมปี ประมเบย ประมบวน 10 คือด็อบนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวเลขสิคะวิธีเขียน ก็บอกเลขไทย เลขแมโดยคเนีย มันเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่วิธีการออกเสียงนะคะ โซน เสียงขแมว่าโซน ซอโอโนเจิงโยนะคะ ถอดเสียงโซน มันก็คือคำว่าศูนย์ตรงกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นภาษาขแมภาษาไทยเนี่ยว่าไปแล้วมันไม่ต่างกันหรอกค่ะ สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคือเรื่องเสียงนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสเรียนมาจนถึงคลิปนี้แล้วนะคะว่าเสียงที่แตกต่างกัน แต่ตัวเขียนตัวอักษรมันเหมือนกันนะคะ ตั้งอกตั้งใจเรียนสักหน่อยนึง แล้วก็จะรู้ว่ามันคือคำเดียวกันนั่นเองค่ะ
จำได้ รู้จริง
ไปช้อปปิ้งที่ไหนกันดี โตพซานะคะคำว่าโตพซาแปลว่าไปตลาดนะคะตลาดในความหมายของขแมร์ก็คือว่าเป็นตลาดสดทั่วๆไปมีทั้งกับข้าวกับปลานะคะเสื้อผ้าอาภรณ์ขายทุกสิ่งทุกอย่างในตลาดหมดนะคะเพราะฉะนั้น ตลาดเวลาบอกว่าไปตลาดส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่าไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารแต่ที่จริงแล้วตลาดที่ขแมร์นี่ขายหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วคำว่าตลาดแล้วภาษาของขแมร์เนี่ยมีที่มาจากที่ไหนนะคะ ต้นทางของคำว่าภาษานะคะมาจากคำภาษาเปอร์เซีย บาซ่านะคะบาซ่าของขแมร์เสียงขแมร์ออกเป็นภาษานะคะดูเป็นตลาดสดทั่วๆไปนะคะทีนี้ เรามักจะชอบคิดกันว่าเวลาเราไปซื้อของช้อปปิ้งใช่ไหมคะคำถามหนึ่งที่เขาพูดกันចុះថ្លៃបានទេ แปลว่าลดราคาได้ไหมนะคะถ้าเราไปบาซ่าที่เมืองไทยถ้าเราไปร้านใหญ่ๆไปห้างนะคะออกคำว่าห้างในภาษาขแมร์หมายความว่าร้านค้าที่เป็นร้านค้าตกแต่งสวยงามร้านใหญ่ๆเลยนะคะถ้าเราไปที่สถานที่แบบนี้เขาก็ไม่จกทลายให้ใช่ไหมคะเพราะว่าราคาต่อรองไม่ได้ราคากำหนดไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นที่เดียวที่เราจะต่อรองราคาได้ก็คือไปตามแผงในตลาดนั่นเองนะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการที่เราจะต่อรองราคาในตลาดเขมรได้ก็คือว่า มันมีคำศัพท์ภาษาจีนคำหนึ่งเขาเรียกว่าเกาชายนะคะเกาชายแปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้าคนแรกซื้อของครั้งแรกนะคะเท่าไหร่ก็ต้องขาย นะคะเขาเรียกประเดิมนะคะไม่ให้เสียไม่ให้เสียของไม่ให้เสียโอกาสนะคะเพราะฉะนั้น ของที่เงินสินค้าที่ขายได้เป็นชิ้นแรกเนี่ยเขาถือว่าเป็นเฮงๆนะคะเมียนเมียนก็คือรวยๆให้โชคให้ลาภได้นะคะดังนั้นถ้าคุณไม่อยากต่อรองราคาเสียเวลาในการต่อรองราคาและให้ได้ของดีราคาถูกนะคะไปแต่เช้าๆนะคะไปให้ซื้อของให้ได้เป็นเก้าชายนะคะซื้อของเป็นครั้งแรกเป็นคนแรกประเดิมของในร้านค้านั้นนั่นเองค่ะ
โอเค เอารายการตามนี้เนาะ
พี่เน่ครับผมขอเติมอีกหน่อยได้ไหมครับ
พอเหอะแค่นี้เนี่ยก็ไม่รู้จะต้องไปหากี่ห้างแล้วอะไปรีบลาเพื่อนๆดีกว่าแล้วไปช้อปปิ้งกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Listen ហើយ
Listen Hi.